สวัสดีทุกคน ผมใครก็ไม่รู้ วันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับนักการเมืองชาวเยอรมันคนหนึ่ง ที่ไปทางประชาธิปไตย แต่ไม่ได้พูดถึงสเปียร์นะ โดยคนที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ ตัวของ Helmut Schmidt นั่นเอง เฮลมุต ไฮนริช วัลเดมาร์ ชมิดต์ หรือ Helmut Schmidt เกิดในวันที่ 23 ธันวาคม ปี 1918 อายุประมาณ 43 ปี เขาเป็นนักการเมืองชาวเยอรมัน และเป็นสมาชิกที่โดดเด่นของ Inner Circle ซึ่งเป็นกลุ่มตรงข้ามของพรรคแรงงานชาติสังคมนิยมเยอรมัน ที่พยายามเปลี่ยนการปกครองแบบลัทธิชาติสังคมนิยมให้เป็นประชาธิปไตย เมื่ออัลเบิร์ต สเปียร์กลายเป็นผู้นำของเยอรมัน เขาจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เขาเป็นผู้สนับสนุนความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาเพื่อต่อต้านจักรวรรดิญี่ปุ่น ชมิดต์ถือเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในแก๊งออฟโฟร์ เมื่อสเปียร์กำลังติดต่อกับโปแลนด์ ชมิดต์ต้องการสร้างสันติภาพกับพวกเขา หากข้อเสนอของเขาประสบความสำเร็จ โปแลนด์จะกลายเป็นรัฐบริวารที่ปกครองตนเองของเยอรมัน และเข้าร่วมกับเอนไฮสปาร์ค หากสเปียร์กลายเป็นหุ่นเชิดของแก๊งออฟโฟร์ เขาจะโกรธชมิดต์เป็นอย่างมาก หากสเปียร์รวมอำนาจ เขาจะปลดชมิดต์ออกและแต่งตั้งมาร์ติน มูสนุกเป็นรัฐมนตรีร่วมของเขา สำหรับประวัติของ Helmut Schmidt ก็มีแต่เพียงเท่านี้ คลิปนี้ค่อนข้างจะสั้นกว่าคลิปอื่นพอสมควร เพราะว่าประวัติของเขามันมีไม่ค่อยเยอะ ผมหวังว่าพวกคุณน่าจะไม่ว่าอะไรผมนะ หรือเปล่าวะ ก็ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ บาย